สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หมู่
หก
อ่าหมู่หกของ
หมู่หก ตำ
ที่ไหนที่เนี่ย
วัดพริก
อ่าหมู่หกวัดพริกชื่อก็บอก
ตำบลวัดพริก
ตำบลวัดพริกด้วย
ใช
ชื่อก็บอกอ่ยู่แล้วว่าวัดพริก เพราะฉะนั้นอะไรเด็ดที่นี่แม่
ใช่ น้ำพริกแกงเผ็ดแกงส้มรสเด็ดอร่อย
เออ น้ำพริกแกงเผ็ด อ่ะแม่โชว์หน่อยน้ำพริกแกงเผ็ดที่นี่
เด็ด
รสชาติเป็นยังไง
อร่อยเผ็ด
อ่ะ
รสเด็ดเผ็ดอร่อย
อร่อยรสเด็ดทุกวัน
เออ เด็ดทุกวันทุกวันสูตรเดียวกันไหม
สูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกัน
อ่า
ค่
ค่ะ
โอเค
ะ
เรียกได้ว่าหากินที่ไหนไม่ได้เลยเนาะ
ใช่
วันนี้ที่เนี่ยมีก็คือพริกแกงเผ็ดแบบนี้ถุงนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ค่ะ ครึ่งโล
ครึ่งกิโลราคาเท่าไหร่
สามสิบห้า
สามสิบห้าบาทแต่วันนี้เราเอาน้ำพริกของแม่เนี่ยมาแปรรูปเป็น
เรียกอะไรก็ไม่รู้
อันนี้คือ ข้าวแตนน้ำแตงโมซึ่งหน้าราดของเราเนี่ยมันเป็นพริกแกงของแม่แม่ด้วยใช่ไหม
ค่
ค่ะ
เออซึ่งเราบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยเคยกินนะตัวนิวเองอะเคยกินข้าวแตนแต่ว่าเป็นพริกเผาหมูหยอง
ะ
ซึ่งบอกเลยว่ารสชาติมันก็เดิมๆไปนะที่เราเคยกิน แต่วันนี้เรามาเอาพริกแกงรสเด็ดที่หาสูตรจากที่ไหนไม่ได้เลยเนี่ยของที่
จ้า
หมู่หกเนี่ยแล้วเอามาปรุงเข้ากับน้ำราดข้าวแตนของเราซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เป็นไงรสชาติแม่
อร่อย
เออแม่รสชาติวันนี้เป็นไง
อร่อยมาก
เออสุดยอดจริงๆนะคะวันนี้เราก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะลองมาชิมข้าวแตน หน้าพริกแกงหมูหยองของหมู่
หก
หก
วัด
วัดพริก
เออสุดยอดโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตำบลวัดพริก